สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Four Guardian ชิกิงามิซึ่งเป็น original ของ Onmyoji The Card Game แน่นอนนะฮะว่าเราไม่สามารถที่จะพบเห็นชิกิงามิเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นจากเวอร์ชัน Turn Based หรือว่าเวอร์ชัน Arena อย่างแน่นอนครับ ซึ่งชิกิงามิตัวแรกที่ผมจะพาทุกคนไปแนะนำให้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือฮิโตริมะเป็น Guardian ประจำ Red Lotus นั่นเองครับ ซึ่งความสามารถของชิกิงามิตัวนี้จะน่าสนใจและน่าเล่นแค่ไหน เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you.
สำหรับฮิโตริมะนั้นเป็นชิกิงามิประเภทเสริมพลังที่สามารถเก่งได้ด้วยตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเราทำการจัดชิกิงามิที่มี faction แบบเดียวกันกับฮิโตริมะนั่นก็คือ Red Lotus มาอยู่ในทีมด้วยกันทั้งหมด ก็จะยิ่งทำให้ฮิโตริมะนั้นเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เอาเลยฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของฮิโตริมะกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของฮิโตริมะครับสำหรับฮิโตริมะนั้นจะมีความสามารถในการเสริมพลัง หากเรานะครับทำการกดใช้งานการ์ดของชิกิงามิที่มี faction เป็น Red Lotus จำนวน 2 ใบ ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างละ 1 หน่วยให้แก่ฮิโตริมะครับ มาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Nice Raid ครับ โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะดึงเอาพลังโจมตีที่ทดเอาไว้มาใช้ในการ์ด combat ใบนี้ได้ นอกจากนี้นะครับ หากเรามีพลังโจมตีที่ทดเอาไว้ เรายังสามารถที่จะใช้งานการ์ดใบนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn อีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Foolhardy Swordsman โดยการ์ดใบนี้จะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษอย่าง Piercing และนอกจากนี้หากชิกิงามิในทีมมีพลังโจมตีมากกว่าหรือเท่ากับ 6 หน่วยขึ้นไป ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่ฮิโตริมะในร่างฟอร์มนี้อีกจำนวน 3 หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Wandering Hero โดยการ์ดใบนี้นะครับสามารถที่จะกดใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn โดยหลังจากที่เรากดใช้งานแล้ว เราสามารถที่จะเลือกมอบสถานะ Hunch ให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมได้จำนวน 1 ตัวด้วยกัน โดยชิกิงามิตัวนั้นก็จะมีความสามารถในการโจมตีชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Standby Zone ได้จำนวน 1 ตัวด้วยกัน และนอกจากนี้นะครับหากชิกิงามิในทีมทั้งหมดของเรานั้นมี faction เป็น Red Lotus ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีอีกจำนวน 3 damage ให้แก่ชิกิงามิตัวนั้นอีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด field ที่มีชื่อว่า Flame of New โดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือ ทันทีที่เราทำการกาง field และทุกครั้งหลังจากเริ่ม turn ของเรา หากชิกิงามิในทีมของเรานั้นมีพลังโจมตีสูงที่สุด หรือมีพลังโจมตีเทียบเท่ากับชิกิงามิศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด จะทำการจั่วการ์ดเพิ่มจำนวน 1 ใบด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Hidden Leaf Swordsman โดยฟอร์มนี้จะมาพร้อมกับสถานะพิเศษอย่าง Piercing และนอกจากนี้ฟอร์มใบนี้ยังจะได้รับพลังโจมตีและพลังชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตามจำนวนชิกิงามิในทีมของเราที่มี faction เป็น Red Lotus แต่ชิกิงามิเหล่านั้นจะต้องมีชีวิตอยู่ในขณะที่ใช้งานการ์ดใบนี้อยู่ด้วยนะครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด Evolve ของฮิโตริมะ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตแบบถาวรอย่างละ1หน่วย ให้แก่ฮิโตริมะ และนอกจากนี้นะครับยังจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างละ1หน่วย ให้แก่ชิกิงามิในทีมทั้งหมดที่มี faction เป็น Red Lotus อีกด้วยครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Lingtos Alliance โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการทดพลังโจมตีและโล่เป็น 2 เท่าของจำนวนชิกิงามิที่มี faction เป็น Red Lotus ที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่ใช้งานการ์ดใบนี้ครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ดฟอร์มระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Philly Swordsman ครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการรวมเอาพลังโจมตี พลังชีวิต และ buff ทั้งหมดของชิกิงามิที่อยู่ในทีมที่มี faction เป็น Red Lotus มารวมไว้ที่ฮิโตริมะครับ และนี่แหละครับก็คือการ์ดทั้งหมดของฮิโตริมะครับ เราจะเห็นได้ว่าฮิโตริมะนั้นเป็นชิกิงามิสายเสริมพลังที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลย และนอกจากนี้นะครับการ์ดฟอร์มส่วนใหญ่ของเขายังมาพร้อมกับสถานะ Piercing ซึ่งหากเทียบกับชิกิงามิทั้งหมดที่อยู่ในเกมณขณะนี้แล้ว ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าฮิโตริมะนั้นเป็นชิกิงามิสาย Piercing ที่มีพลังโจมตีสูงมากๆครับ ในส่วนของรูปแบบการเล่นนั้นฮิโตริมะนั้นเล่นค่อนข้างง่ายครับ รูปแบบการ์ดทำความเข้าใจง่าย และมีรูปแบบการเล่นที่ไม่ซับซ้อนมาก ผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถที่จะนำเอาฮิโตริมะไปเล่นได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของฮิโตริมะ รวมไปถึงคลิปของชิกิงามิตัวอื่นที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับตอนหน้าครับ ผมจะมาแนะนำชิกิงามิที่เป็น Four Guardian ตัวไหน ก็สามารถติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง MARK BREAKER แห่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
俺の力借りたいんか？ほう。